โล้น โล้นชาติหมา นะ ไอ้โล้นชาติหมาในนิทานเรื่องนี้มาฟังนะ ย้ำนะครับ นิทานนะครับ เรื่องสมมุตินะครับ นิทานนะครับ เรื่องสมมุตินะครับ โล้น นี่ก็ผ่านไปยี่สิบวันแล้วนะ ยี่สิบวันแล้วนะ หมายไม่เห็นมาทีอ่ะ หืม จะได้ไปทีเดียวขอนแก่นน่ะ ได้ปะ ถ้าผมไปขอนแก่นวันนี้พรุ่งนี้มันก็จะมองว่าผมเนี่ย ไปรับทราบ ข้อหาอะไรบางอย่างที่มันพยายาม <coughs> ทำคอนเทนต์กัน กูสาบานกับมึงเลยว่าตอนนี้กูยังไม่ได้รับหมายอะไรเลยจากภาคสี่ภาคห้าภาคหกภาคเจ็ดภาคแปดอะไรของมึงเลย ไอ้ไอ้โลหน้าหมา ฮะ กูยังไม่รับหมายอะไรของมึงเลย มันเป็นอะไรมึง ฮะไอ้ส้นตีน ทำคอนเทนต์ ไปถึงไหนแล้วส่วนยางน้อยมึงเนี่ยอะ ส่วนยางน้อยมึงจะทำคอนเทนต์หลอกลวง เอฟ ซี พวกมึงไปถึงไหน นี่กูยังไม่ได้รับหมายส้นตีนอะไรเลยมึงไปกันตั้งแต่วันที่เก้าเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะ สิ้นเดือนแล้ว สามสิบเอ็ดกรกฎาคมแล้ว ผ่านมายี่สิบสองวันแล้ว หมายยังไม่มาหากูเลย ฮะ มึงจะมานั่งหลอก เอฟ ซี ไปถึงไหน มันมีแต่ใบที่กูใบที่กูส่งไปร้องเรียนอีดำมาแหละใบสีฟ้าๆน่ะมาทุกวันเมื่อวานก็มา ไปขอดูได้ที่จระเข้ส่งให้จระเข้ดูแล้วนะ อืม นะฮะ มึงจะนั่ง หลอก เอฟ ซี ไปถึงไหนกูถามว่า เนี่ยอ่ะผมพูดตรงๆเลยนะ ไอ้ขี้ที่โกหกสังคมเก่งตอแหลเก่งถ้าเป็นผู้หญิงอะนะอีนี่ตอแหลเลย มึงเลิกเป็นทนายเลยสัตว์ไปใส่ผ้าถุงเถอะ คดีนครนายกไอ้หมูโดนฟ้องแล้วโดนแจ้งความแล้วอ่ะเป็นยังไง เงียบกริบ ร้องเรียนในขาหมูเรื่องสรรพากร เรื่องลิขสิทธิ์เป็นยังไง เงียบกริบตตามเรื่องเลยเฮ้ยกูรออะไรบางอย่าง กูรออะไรบางอย่างพวกมึงใจเย็น ฮะสาม เรื่องส่วนยางน้อย ของไอ้ไหลไปถึงไหนแล้ว เงียบกริบเห็นหรือยังพวกมึงเห็นกันหรือยัง ยังไม่พอนี่เรื่องภาคภาคสี่ภาคห้าภาคหก ไอ้หมูไอ้อ้วนละเมิดศาลละเมิดศาล ผ่านไปยี่สิบสองวันแล้วเงียบกริบ จะไปร้อง จะไปร้องผู้การ ถึงช่อง YouTube ที่มีการบอกว่าปัดตกปัดตกเรื่องคดีสวนยางน้อย เงียบกริบ มีเหี้ยอะไรจริงบ้าง นี่คือโซเชียลกากขยะมึงเป็นทนายนะเนี่ย กูเป็นประชาชนนะเนี่ย แต่กูมีผลงานห้าไร่ใกล้เขาเหลียงซานนะ มึงมีผลงานอะไรบ้างที่สคหนึ่ง ของ พ่อพระเอกเงียบกริบปปง ไปร้องในการตรวจสอบ เงียบกริบ มึงทำอะไรเขาได้บ้างเนี่ย เนี่ยแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่ผ่านมาเนี่ยแล้วเรื่องเขาหัวโล้นของชาวบ้าน ถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้วครับ เจ็ดแปดอย่างที่ร้องมาเนี่ยได้เรื่องสักอย่างไหม หืม มึงยังจะมีหน้ามานั่งไลฟ์สดนั่งข่มขู่ไอ้อ้วนนั่งข่มขู่กู มึงเอาสมองอะไรคิดไอ้เวน ฮะ คดีสี่คิ้วเนี่ยมรดกตายายเนี่ยไปตามเรื่องหน่อยที่ไงมึงไปเทเขาทำไม และคดีที่สมุทรปราการก็ไปเทเขาอีกแล้วล่าสุด ทำคดีแพ้อีกแล้ว มึงออกมาพูดบ้างสิ มึงยังมีหน้ามานั่งโกหกโอ้โหตอแหลไปวันๆไอ้โล้น ใครเชื่อมึงก็ฟายแล้วกูบอกตรงนี้เลย เนี่ยภาคสี่ภาคห้าเนี่ยกูรอหมายมายี่สิบสองวันแล้วเนี่ย กูก็กะจะได้ไปทีเดียวเลยเนี่ย กูก็ภาวนาให้มันมาก่อนให้มาก่อนวันที่สิบสามนะ กูจะได้ยื่นเอาเอกสารเอาเอาคลิปของที่อีดำออกมาวิพากษ์วิจารณ์กูดูไปหมดแล้วจะไปร้องเรียนที่ภาคภาคสี่ภาคห้าภาคหกเหมือนกัน กูก็กะจะไปทีเดียวเนี่ยกูจะไปทำไมเปลืองน้ำมัน จริงป่ะผมกะจะไปทีเดียวเนี่ย แต่คิดไปคิดมาเดี๋ยวจะไปก่อนเดี๋ยวไปก่อนก็หาว่าเอาแล้วภาคสี่ได้หมายแล้วไปตามเรื่องหน่อยสิ เออ ภาคสี่ภาคห้าเขาไม่สนใจเพราะกูเล่านิทานอยู่แล้ว ในคลิปกูก็บอกกูพูดอยู่แล้วว่านิทานกูจะไปกลัวทำไมล่ะ ก็มันเป็นเรื่องสมมุติ อย่างคลิปเนี้ยก็นิทานเนี่ยคลิปเนี้ยก็เรื่องสมมุติเนี่ยอาชญานิยายเนี่ย จริงไหมครับ ทำคอนเทนต์เพื่อให้เป็นประเด็นเพื่อที่จะเชื่อมโยงไปหาไอ้คนส่งพระ หาพ่อพระเอกแล้วมันไม่เชื่อมไม่ติด หน้าแตกกันเป็นแถวหมายยี่สิบสองวันแล้วกูยังไม่มาเลยหมายกูไหนโล้น มึงนี่มันหน้าตัวเมีย มึงลาออกจากองค์กรทนายเสียชื่อเขาทนายดีๆในประเทศไทยมีเยอะแยะไอ้เหี้ยนี่ทนายสายโจรของแท้เลย ตบทรัพย์บ้างอะไรบ้าง นะครับ มึงเป็นทนายสายโจรนะเนี่ย นะ นะครับไอ้เวร ถึงไหนแล้วส่วนยางน้อยเนี่ยโอ้โหผมไปสอบปากคำแล้วไปสอบปากคำมึงตามเรื่องหน่อย มึงตามเรื่องหน่อยสิ ฮะ มึงตามเรื่องหน่อย ฮะ ยังมีหน้านะครับ ออกมานั่งให้สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับขอแสดงความไว้อาลัยจากกับการจากไปของไอ้ไอ้โล้นครับ ด้วยการสงบนิ่งหนึ่งนาทีครับที่ร้องอะไรไม่เคยประสบความสำเร็จเลย ตอนนี้นะครับโล้นได้เสียชีวิตลงแล้ว เนื่องจากโดนตอกกลับต้องแปดเก้าคดีที่ไปร้องเรียนเขาและทำอะไรไม่ได้ เราขอสงบนิ่งให้กับไอ้โล้นนะครับหนึ่งนาทีครับ ขอบคุณในการ ขอบคุณกับในการไว้อาลัยกับไอ้โล้นนะครับ เสียชีวิตแล้วครับ เมื่อโดนความจริงตอกหน้าเขาให้นะครับ ไอ้ทนายสายโจนี่ครับนะขอให้ ไว้อะไรกับมันด้วยนะครับทำอะไรทำอะไรเคย โอ้ยไอ้ชิบหายไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่ามาแล้ว คอนเทนต์ไม่มีไม่มีคอนเทนต์ นะครับไม่มีคอนเทนต์ นะ กับร้อยเอ็ดก็ไม่กล้านี่ไงกล้าไกลแล้วนะครับนะ มึงมีอะไรจริงบ้าง อืม กูฝากไปถึงมึงไอ้เนี่ยไอ้โล้น ไม่ใช่วันวันมัวจะให้เมียไปขายหอยหน้าตะวันแดง ไอ้เวร เป็นไงอะเสียไหมนะ ฮะ เอาเมียไปยืนขายหอยหน้าตะวันแดงไอ้สัตว์ ไม่มีเงินจ่ายค่าไฟถูกไฟตัดต้องให้เมียเอาเมียไปยืนขายหอย ขายหอยแครงขายหอยแมงภู่อยู่หน้าตะวันแดง เรียกรับแขก นิทานนะนิทานนะจริงไหมล่ะครับ ไอ้สัตว์ นึกคึ้มยังไงวันนี้พูดถึงกูเนี่ยฮะนึกคึ้มยังไง ฮะ อันนี้กูยังไม่รับหมายสี่หมายห้าหมายหกนะยังนะ เออ โอเคไหม